เรามาสนุกกัน ฉันกับเธอ มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกง โลกใบนี้มีเรื่องมากมาย ให้เราได้ไปเรียนรู้ ของข้าวบ้านเธอ ของหวานบ้านฉันและของกินทุกจาน เราค้านแบ่งปัน มาหาของดีถิ่นเรา กับข้าวกับปลาน่าทำ มารวมสร้างสรรค์ทำกิน อิ่มจังหม้อข้าวหม้อแกง รู้จักมะยงชิดไหมเหรอคะ มะยงชิดคืออะไร มะยงชิด พี่เอกสู้สู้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 
อุ้ยจับให้แล้วไปหยิบมาอร่อยไปล้างเลยกันไกลหน่อยดึงไม่ได้ก้านแข็ง
สี่ลูกนู่นลูกนู้นน่ะ ได้กี่ลูกแล้ว ได้10 ลูกแล้ว ลิงที่เป็นพวกอาหารของเรา
โยนลงมาเลยโยนลงมาเลย
ไฟอุ่นน่ะมันเอา
แล้วมานั่งนี้เหรอได้เอน้องๆเป็นไงบ้างคะภารกิจเก็บผลไม้ของเราสำเร็จไหม
สำเร็จค่ะ
โอ้โหเก็บได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ ใครอยากกินมั่งคะพี่
โหเก็บมาทั้งทีก็ต้องได้ชิมใช่ไหมคะน้องๆ
ใช่ค่ะ
แบบนี้เราชิมสดๆได้เลยไหมคะ
กินสดๆได้เลยครับเพราะที่สวนของเราปลอดสารพิษ
เฮ้ยชิมดูค่ะน้องๆหวานตาหยีเลยอ่ะ
คำแรกออกเปรี้ยวๆนิดๆแต่คำต่อไปหวานฉ่ำเลยครับ
เป็นไงบ้างคะ
เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอพี่ว่ามันหวานเจี๊ยบเลยนะ
ขออยู่ตรงกลางแล้วกันค่ะเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานอ้าวไออุ่นล่ะครับ
เปรี้ยว
เปรี้ยวไอด้าล่ะคะ
หวานออกเปรี้ยว
ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราลองมาชิมของทีมนี้ดูบ้างว่ารสชาติจะเหมือนกันหรือเปล่า มาค่ะ
หนูขอลูกนี้แล้ว
กินพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
1 2 3หวานมาก
หวานเกิน
หวานเหรอ
หวาน
หวาน
หวานมากครับ
หวานหวาน
แล้วมันมีรสเปรี้ยวไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยแสดงว่ามันต่างจากลูกที่แล้วที่เรากินใช่ไหมคะน้องๆ
ลูกก็เหมือนกันแต่ทำไมรสชาติมันต่างกัน
อยากรู้ไหมว่าทำไมรสชาติถึงมันไม่เหมือนกัน
อยากรู้
อยากรู้ค่ะเพราะว่ามันเป็นมะปรางหวานกับมะยงชิดไงคะ
อ้าวคนละสายพันธุ์กันเหรอครับเนี่ยโอ้แต่มันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย
แล้วเราจะดูยังไงว่าลูกไหนคืออะไรคะนั่นเดี๋ยวหนูพาไปหาคุณตาเองค่ะคุณตาจะบอกเราได้ คุณตาอยู่ที่ไหนอะคะ
คุณตาอยู่ในสวนครับ
หนูจะพานำไปเอง
ไปค่ะ
ค่ะ เลย
โอ้โห
วิ่งกันเร็วจังรอด้วยดิเฮ้ยพี่ปันตามไม่ทันแล้ว
สวัสดีครับ เป็นไงครับมาสวนคุณตาแล้ว
โอ้โห
สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยครับสวนกว้างมากครับกินจนอิ่มก็ยังไม่หมดเอ้ยกินจนหมดก็ยังไม่อิ่มเอ้ยถูกแล้ว
<laughs> ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วมาสวนคุณตา เต็มที่เลยครับ
คุณตาคะพวกเรามีข้อสงสัยอยู่อะค่ะอยากจะให้คุณตาช่วยให้คำตอบได้ไหมคะ
ได้ครับ
ตกลงอันไหนคือมะปรางหวานตกลงอันไหนคือมะยงชิดครับแยกไม่ออกเลยครับมันลักษณะคล้ายๆกันเหมือนกันหมดเลยครับ
ดูลูกเหมือนกับมะยงชิดไหมครับ
น้องๆลองดู
ที่ทานมา
ว่าเหมือนจริงหรือเปล่า
เหมือนไหมครับอันนี้มะปรางหวานนะครับ ลูกจะค่อนข้างเรียวยาว เทียบดูนะครับ
เหมือนหัวเขาจะแหลมๆกว่านะคะ
แหลมกว่า
อันนี้จะลักษณะคล้ายไข่ไก่
ครับ เอาเดี๋ยวหลานๆเรามาดูมะยงชิดกันตรงนี้นะครับ
ค่ะต้นมะยงชิด
นี่
คุณตาสมจิตสอนพวกเราถึงการสังเกตความแตกต่างระหว่างมะยงชิดและมะปรางหวาน ทั้งขนาดใบ ขนาดของผล และสิ่งสำคัญในการแยกชนิดของมัน ก็คือรสชาติที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด น้องๆทุกคนตั้งใจฟังและตั้งใจชิมกันอย่างมากเลยล่ะค่ะ คุณตายังพาพวกเราไปดูต้นมะยงชิด ที่เพาะจากเมล็ดจนโตอย่างน้อย1 ปี ก่อนที่จะนำไปทาบกิ่งเพื่อขยายพันธุ์ ขั้นตอนการทำฟังดูแล้วแสนจะง่าย แต่พอได้ลงมือทำแล้วก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่เขาทำกัน โดยที่พวกเราคอยเป็นลูกมืออยู่ใกล้
ๆ ดูนะครับ
เราต้องมัดสาแหรกให้แน่น ก่อนที่จะขึงเชือกกับต้นหลัก และตัดต้นให้มีขนาดพอเหมาะ เฉือนปลายให้เฉียง เพื่อที่จะนำกิ่งไปทาบ และใช้เทปผ้ามัดให้แน่น ปล่อยทิ้งไว้1 เดือน คว้านลำต้นเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยง และรอจนครบ 4 เดือน ก็สามารถนำกิ่งที่ทาบไว้ไปปลูกลงดินได้ค่ะ
แล้วเวลาเราเอาไปปลูกนี่เราต้องตัดตรงไหน
ตัดตรงควันนี่เลยครับเนี่ย
คุณตาคะ ตอนที่พวกเราเดินผ่านมาปั้นเห็นมีหลอดไฟอยู่ข้างบนต้นนะคะ เอาไว้ทำอะไรอะ
คุณตาเอาหลอดไฟมาติดไว้ให้มีแสงทั้งกลางวันกลางคืน คือหลอกต้นไม้นะ ให้เขาไม่มีกลางคืนเขาจะได้ออกลูกออกดอกให้เราได้ทานลูกไวๆได้กินไวๆ
มันแทนแสงอาทิตย์ได้เลยเหรอคะ
ครับ
เรียเพิ่งเคยรู้เลยนะคะว่า แสงจากหลอดไฟเนี่ยสามารถใช้แทนแสงจากดวงอาทิตย์ได้
เชื่อแล้วหรือยัง
เชื่อแล้วค่ะ แบบนี้เราก็จะได้กินผลของมันเร็วขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ
ดีจังเลยค่ะ
งั้นเราก็กินได้ทั้งปีเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับ ได้กินแค่ปีละ1 ครั้งเท่านั้นเองครับ
คุณตายังบอกอีกด้วยว่า
พฤศจิกาถึงเมษายนนะครับช่วงนี้ครับจะได้กินอยู่
มะยงชิดให้ผลผลิตแค่ปีละครั้งเท่านั้น จากนั้นก็ต้องคอยดูแลใส่ปุ๋ยเป็นอย่างดี
เราไม่สามารถไปเก็บผลผลิตจากมันได้ครับ
และที่จังหวัดนครนายกนี้เป็นพื้นที่ดินสลับ
เราต้องทำยังไง
เราก็
ภูเขา อากาศเย็น
ใส่ปุ๋ย
ดินจึงมีแร่ธาตุสมบูรณ์
ดูแลแต่งกิ่ง
ทำให้มะยงชิดที่นี่ลูกใหญ่
ทำอย่างอื่นไปก่อน
เนื้อฉ่ำ
ทำอย่างอื่นไปก่อน
รสชาติอร่อยเลิศ
ครับ
เพื่อรอผลมันออกอีกรอบหนึ่งนะคะ
สมกับที่รอคอยมาทั้งปีเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวเราไปเก็บมะยงชิดให้พี่อ้อมทำผัดไทยให้เรากินกันดีไหม
ดีค่ะ
เป็นอาหารจานเด็ดของสวนเราเลย
แม่หนูทำอาหารอร่อยอร่อยที่สุดเลย
โอ้ยทำอร่อยอร่อยแสดงว่าอร่อยมากมีสองอร่อยเลย
ขอบคุณคุณตามากๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะ
งั้นเรารีบไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยทางนู้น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 
ไปเลย
ไปกันเลย วันนี้หนูได้เก็บมะยงชิดครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นค่ะสนุกปรากฏว่าออกจากคุกแห่งความเหงาเลยค่ะ
นี่
ครั้งแรกที่ได้ปีนขึ้นไปเก็บมะยงชิดอะค่ะคือตื่นเต้นมากค่ะไม่รู้ว่าจะตกต้นไม้หรือเปล่า มันยากมากคือว่ามันยากมากเลยอะปีนได้ก็หยิบอันที่มันอยู่ข้างล่างอะ
ขึ้นไปอีกมันถึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่ลูกใหญ่มากครับดีใจสนุกนะครับแล้วก็ภาคภูมิใจด้วยครับที่เราไปปีนเก็บเองครับ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้เจอแล้ว โอ้ยตรงนี้มีสองลูกเลยครับ
ปุ๊บ โอ้ยสองลูกใหญ่มากค่ะน้องๆมะยงชิดผลไม้เมืองร้อนมีใบสีเขียวตลอดทั้งปี ผลเป็นทรงกลมรูปไข่ขนาดใหญ่ปลายค่อนข้างเรียวแหลมผลอ่อนมีสีเขียวอ่อนเมื่อแก่หรือสุกจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอมส้มเปลือกนิ่มมีเมล็ดด้านใน1เมล็ด มะยงชิดอยู่ในตระกูลเดียวกันกับมะม่วง มะกอกและมะปรางแบ่งออกได้หลายสายพันธุ์โดยแบ่งตามรสชาติความหวานเปรี้ยวได้5สายพันธุ์คือมะปรางหวานมะปรางเปรี้ยวมะยงชิด มะยงห่างและกาวางแต่ที่นิยมนำมาปลูกและรับประทานกันมากคือมะยงชิดและมะปรางหวานที่คนมักจะจำสับสนจนแยกกันไม่ออก มะยงชิดผลสุกจะให้รสหวานอมเปรี้ยวมีขนาดใหญ่กว่ามะปรางแต่เม็ดเล็กกว่ามะปรางหวานจะมีรสหวานลูกเล็กกว่าบางสายพันธุ์มียางเมื่อกินเข้าไปแล้วอาจจะมีอาการคันคอ รู้แบบนี้แล้วต่อไปเราก็จะแยกระหว่างมะยงชิดกับมะปรางหวานออกแล้วใช่ไหมล่ะคะ สวัสดีค่ะพี่อ้อม
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงมั่งคะเข้าสวนมาเก็บมะยงชิดได้เยอะเลย
ได้เป็นตะกร้าเลยค่ะน้องๆช่วยกันเก็บค่ะ
แบบนี้ต้องเอามาทำผัดไทยมะยงชิดนะคะ
มะยงชิดเอามาทำผัดไทยได้ด้วยเหรอคะ
ได้ค่ะ เพราะว่าต้องเอามาทำน้ำซอสนะคะนั้นเริ่มปอกมะยงชิดกันได้เลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเบหั่นเองค่ะ
อืม
ได้ค่ะ
วันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เราได้ชิมผัดไทยมะยงชิด
ถูกต้องครับ
คล้ายกันมากเลยค่ะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้
จริงด้วยค่ะ
มะยงชิดลูกเท่าไข่ไก่เลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวต้องช่วยกันทำนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ครับผม
ถ้าทำลูกนี้เสร็จก็จะทำน้ำซอสได้แล้วค่ะ ตอนนี้เนื้อมะยงชิดก็พร้อมแล้วนะคะ เด็กๆต้องเอามาปั่นก่อนนะคะ โอเคค่ะ พอได้แล้วค่ะ แล้วก็เปิดฝาเทลงมาเลยค่ะ
มะยงชิดเราปั่นได้ที่แล้วนะคะ
การทำซอสต้องใส่น้ำมันด้วยนะคะคนได้เลยค่ะ แล้วก็จะมี น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลานะคะ
ค่ะ นี่เราก็จะปรุงรสนะคะ แล้วน้องๆคิดว่ามะยงชิดเอาไปทำอาหารหรือขนมอะไรได้อีกไหมคะ
เอาไปทำไอติมมะยงชิดหรือว่าเอาไปทำเป็นขนมปังสอดไส้มะยงชิดได้ไหมครับ
อุ้ยพี่ปันว่าได้นะน่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วเบย่าล่ะคะ
อาจจะเอาไปทำเค้กมะยงชิดหรือไม่ก็มะยงชิดเชื่อมค่ะ
อืม
มันเปลี่ยนสีด้วยนะคะจากเดิมทีสีอ่อนๆตอนนี้เข้มขึ้นแล้วครับผม
ใช่ค่ะ
กลิ่นก็หอมมาก
ในสัมผัสตัวนี้มันก็เริ่มเหนียวๆแล้วครับกลิ่นก็หอมมากเลยครับ
หอมทะลุเฟสชิลเลยครับ
<laughs>
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
ขั้นตอนต่อไปก็จะทำผัดเส้นนะคะ
ครับ
ตักน้ำซุปใส่ 4-5 ช้อนได้เลยนะคะ
ทำไมเราถึงต้องใส่น้ำซุปด้วยคะ
เพื่อจะให้เส้นมันนิ่มไงคะ
เหมือนให้ตัวน้ำเนี่ยครับเข้าไปในเนื้อเส้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวน้องเมย่าช่วยหยิบน้ำมันนะคะ มาให้ด้วย
ได้ค่ะ
น้ำมัน
ค่ะ แล้วก็ใส่ไปครึ่งช้อนค่ะ เวลาผัดเส้นจะได้ไม่ติด
ใส่เข้าไปแล้ว
ใส่ได้อีกค่ะ
จำนวนคนเราก็เยอะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบใส่ค่อนข้างเยอะนิดนึง
ใช่แล้วค่ะ
พี่อ้อมคะถ้าบอสพูดอย่างนี้แสดงว่าหิวแล้วค่ะ
นี่มันดึงๆเลยค่ะ
เราก็ใส่น้ำซอสมะยงชิดลงไปนะคะ ผัดจนเส้นหอมนะคะ
ค่ะ
สีเริ่มเปลี่ยนไปตามน้ำซอสที่เราทำแล้วครับ
เริ่มเข้ากันแล้วค่ะ
อุ๊ยได้กลิ่นอะไรหอมๆอ่ะ
มันมีกลิ่นมะยงชิดนะคะน้องๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขนาดเอาไปทำซอสใส่เครื่องปรุงแต่กลิ่นมะยงชิดยังคงอยู่เลยอะครับ
ใช่แล้วเป็นเอกลักษณ์มาก
น้ำลายไหลแล้วค่ะ
บอสหิวผัดไทยน้ำลายบอสไหลย้อย
<laughs>
ตอนนี้เส้นก็ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะพักเส้นไว้ก่อนเพื่อจะมาผัดเครื่อง ผัดไทยนะคะ
ได้ค่ะ
น้องเมย่าหยิบน้ำมันใส่กระทะได้เลยค่ะ
ได้ค่ะใส่เท่าไหร่คะ
ประมาณสัก3ช้อนค่ะ
1ช้อน2 ช้อน3
2
โอเค
ช้อน
3
ค่ะ หยิบเต้าหู้นะคะ
เต้าหู้
แล้วก็หยิบหัวผักกาดค่ะ
หัวผักกาดครับ
น้องบอสตอกไข่ใส่ถ้วยได้เลยค่ะ
ประมาณกี่ฟองดีครับ
หมดเลยค่ะ
โอ
โอ้
้
งั้นวันนี้ปั้นนึกสนุกค่ะ อยากจะลองผัดให้น้องๆได้ชิมกัน น้องๆเชื่อใจในฝีมือพี่ปั้นไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เชื่อใจค่ะ
ครับ เชื่อครับ
ผัดได้เลยนะคะมาได้เลยค่ะใส่กุ้งแห้งให้นะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อุ้ยเครื่องเราเยอะมากนะคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
อืม
โอ้ยน้องๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็อะไรนี่ก็ไข่เนี่ย
นี่ อันนี้ไข่ อันนี้มะยงชิด
เห็นลูกมันเท่าๆกันน่ะเลยหยิบมา คำๆแล้วมันคล้ายๆกันน่ะ
อ้าว
เป็นยังไงครับไข่บอสกลมดิกเลย
โอ้โห
ตอนนี้พี่ปั้นผลงานบอส
หอมมากค่ะน้องๆ
ตอนนี้เครื่องก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวจะใส่เส้นนะคะ
ค่ะ โอ้
แค่นี้มันก็ได้กลิ่นมะยงชิดกลบไปแล้วครับ น้ำซอสมาแล้วครับซอสมะยงชิดของเราที่เราไปเก็บเองสดๆจากต้นเลย
อุ้ยน้องๆ
อุ้ย
เป็นไงคะน่ากินไหมคะ
แบบเนี้ย กินเท่าไหร่ก็กินได้ครับ
มันเยอะมากเลยนะคะ
หยิบถั่วงอกใส่2หยิบมือเลยค่ะน้องเมย่าใส่ใบกุ้ยช่ายค่ะ
น้องๆรอชิมฝีมือพี่ปั้นได้เลยค่ะ
ดูรายการหม้อข้าวหม้อแกงเห็นมันน่ากินก็เลยเข้าป่ามากินตามก็เลยโซยข้าวเรียบเลยครับ
เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆทางบ้านก็จะหิวบ้างนะคะ
งั้นเดี๋ยววันนี้พวกเรามอบรางวัลให้พี่บอสเลยค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้โหขอมงกุฎลงตรงหัวด้วยนะคะ บอส
ขอบคุณทุกๆคนนะครับ
ได้รางวัลแล้วผัดไทยก็ไม่กินแล้วกันเนาะ
คือโล่เลยครับคือโล่เลยครับ
ได้แล้วค่ะตอนนี้น้องปั้นเขาก็ผัดจนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะ
ไปแล้ว
ค่ะ
จัดจานได้เลยนะคะ
น้องสองคนมาแล้วมาเลยครับ
โอ
ใค้รจะมาช่วยจัดจานคะ
หนูขอจัดจานด้วยค่ะ
โอ้
มาเลย
มาได้
มา
ครับมา
เลยค่ะมาด้านนี้
เลย
เลย
เลยค่ะ
ได้ค่ะ
มาเลยครับมา
หนูขอจัดจานด้วย
เดี๋ยวพี่อ้อมขยับ
โอ้โหช่วยกันจัดเลยครับสอง
ได้เดี๋ยว
ได้ค่ะ
คนนี้
จัดเลย
หยิบผัก จัดได้เลยจ้ะ
จัดจานจัดจานผักเอาไว้ขอบๆไหมผักเอาไว้ขอบๆไหม
จัดจานสวยๆนะคะ จัดจานสวยแล้วค่ะ
ว้าว
น้องๆ
อุ้ย
อุ้ยกุ้ง
น่าทานจริง
หืมโอ้กุ้งมากุ้งมาไข่ก็มา
มาน้องๆตกแต่งเพิ่มได้เลยค่ะ
มะยงชิดของเรา
เอาลูกใหญ่ด้วย
อุ้ยยั่วน้ำลาย
เสร็จแล้วนะคะผัดไทยมะยงชิดฝีมือของพวกเราโอ้โหแต่ละคนมองตามจานเลยค่ะกลืนน้ำลายแล้วด้วย
ตาปิบ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปจัดโต๊ะกินกันด้านนู้นเลยนะคะ
ไปค่ะ
ดีครับจัดไปเลย
เชิญค่ะ
อุ้ยตามกลิ่นมาเลยน้องๆตามกลิ่น ผัดไทยมะยงชิดพร้อมแล้วค่ะ
ว้าว
เป็นไงคะน้องๆหอมไหม
หอมมากค่ะกินได้เลยไหมคะ
หอมมากครับ
กินได้เลยค่ะ
เย้ ก่อนแรกขอกินมะนาวก่อน
เป็นไงบ้างคะน้องๆ ต่างจากผัดไทยที่เราเคยกินยังไงบ้าง
มีความหอมของกลิ่นมะยงชิดครับ แล้วก็แบบมีความเปรี้ยวของมะยงชิด ถ้าไปกินไปเยอะๆนะครับ เราจะรับรู้ได้ถึงความเปรี้ยว
รสชาติเข้มข้นกว่าผัดไทยปกติมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้กลิ่นของ นี่เลยค่ะ มะยงชิดค่ะ
ใช่
เปรี้ยวกว่าผัดไทย
เปรี้ยวกว่าผัดไทย แล้วชอบกว่าไหมคะ ชอบกว่าเนอะ โอ้โห ไออุ่นก็กินไม่หยุดเลยนะคะ เป็นไงบ้างครับ เยี่ยมไหม เยี่ยม <laughs> เต็มปากอยู่ แล้วไอด้าล่ะคะ
อร่อยเหมือนที่หนูบอกเลยค่ะ
รสชาติเป็นยังไงคะ
เปรี้ยวมากเลย
เปรี้ยว แต่พอกินกับผัดไทยก็อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาแล้วค่ะ น้องๆ ผลิตภัณฑ์จากมะยงชิดค่ะ อันนี้คือ หมี่กรอบมะยงชิดนะคะ
โอ้ที่พี่อ้อมบอก
ใช่ลอยแก้วค่ะ ชีสเค้กมะยงชิดกับเจแปนิสชีสเค้กนะคะ
อือหือ
น่ากินอ่ะ
ดีจังเลยนะคะ ได้กินทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานเลย มีมะยงชิดอยู่ที่บ้านก็ดีแบบนี้แหละ
ว้าว เห็นอย่างนี้นะครับ บอสว่าบอสต้องเอากลับไปปลูกสักต้นสองต้นแล้วล่ะครับ บอสจะได้มีกินแบบนี้ทุกวันเลย
แบบนี้เดี๋ยวต้องลองเอาไปปลูกกันคนละต้นสองต้นนะคะ
เบก็อยากได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่ารสชาติของมะยงชิดเนี่ย ทั้งหวานแล้วก็เปรี้ยวอร่อยมากเลยค่ะ เบชอบมากเลย อิมเองก็อยากได้เหมือนกันค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเอากลับบ้านกันได้เลยนะคะ
โอ้โห แสดงว่าแต่ละคนนี่ติดใจมะยงชิดกันมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย
ครับ
แต่เราจะไม่มีอาหารและขนมน่ากินน่ากินอร่อยอร่อยแบบนี้เลยนะคะ ถ้าไม่มีพี่อ้อมค่ะ พวกเราขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้อร่อยมากค่ะ ถึงแม้ว่าผัดไทยจะเป็นอาหารจานง่าย ๆ ที่เราคุ้นเคยกันนะคะ แต่พอเราใส่ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็นำเอาผลไม้ที่อยู่รอบตัวอย่างมะยงชิดใส่ลงไป ก็ทำให้กลายเป็นจานใหม่ที่อร่อยขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ
ใช่ครับ ผัดไทยแต่ดั้งเดิมก็เป็นอาหารไทยอยู่แล้วนะครับ ยิ่งใส่มะยงชิดเข้าไป ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลยครับ
แล้วน้อง ๆ ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็สามารถร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์ และลุ้นรับของที่ระลึกได้จากทางรายการหม้อข้าวหม้อแกงที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดี ๆ นั่นเองค่ะ งั้นน้อง ๆ อยากกินหรือยังคะ
อยากครับ
ใครเอาอันไหนบ้างคะ
ผมเอาอันนี้ครับ
โอ้โห
แตกต่าง
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ปั้นตักอันนี้ให้ก่อนนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง น้องบอสเอาอันนี้ใช่ไหมครับ
อร่อยมาก
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆรสชาติ
อร่อยค่ะ ชอบอันไหนบ้างคะชี้เลย ชอบอันไหน โอ้โห
มาหาของดีที่ เรา กับข้าวกับปลาน่าทำ มารวมสร้างสรรค์ทำกิน อิ่มจังหม้อข้าวหม้อแกง